คนดู สวยอย่างนั้นแหละคนดูไว้โอ้โหดอกนี้ยังไงบึ้มสวย เต็มเต็ม เต็มเต็ม มาดิคนดู
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now.
ไหลสวยๆงามๆนะครับผมยังเหลือหกฟรีนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple
สี่ร้อยสามสิบสามบาทนะฮะ
I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
ยาวๆกันไปสิบห้าบาทคนดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนั่นเองนะครับผมก็ดู เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับมาจองเวสองนั่นเองนะครับคนดูนะครับผมก็ นะ วันนี้ขอจัดสักนิดนึงละกันนะครับผมคนดูเฉิดฉายหน่อยละกันนะครับผมในเบ็ดสิบบาทนะครับ let's go baby นะครับผมมาดูไปเริ่มกันเลยละกัน มา เปิดแรกจะเข้าเลยหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมนะครับผม scatter มาเรียบร้อย อย่างเอาครับผมท่านผู้ชมนะฮะ รู้เรื่องนะครับผมเปิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมก็ มาเลยนะฮะ เดี๋ยวขอจัดเต็มๆหน่อยละกันนะครับผมสำหรับฟรีเกมนี้ขออนุญาตเฉิดฉายเลยละกันนะครับผม มายังไงคนดู สวยอย่างนั้นแหละนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ เรื่อยๆกันไปนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวยาวกันไปนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะเหลือเจ็ดฟรีคนดู สวยอย่างนั้นแหละคนดูไว้โอ้โหดอกนี้ยังไงบึ้มสวย เต็มเต็ม เต็มเต็ม มาดิคนดู ไหลสวยๆงามๆนะครับผมยังเหลือหกฟรีนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม สี่ร้อยสามสิบสามบาทนะฮะ ยาวๆไปสิบห้าบาทคนดู ยังไงครับผมฟรีสุดท้ายนะฮะฟรีเกมน่าจะได้ เก้าร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับผม มา จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้กำไร มาเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผมก็ไปกันต่อแล้วกัน ยังไงต่อนะครับผมมาดู เอาไปมาเงียบซะงั้น <laughs> โคตรดีเลย โบบะยังไง scatter เอาเฮ้ยอือหือ เกินไปคนดูผ่านไปเฉยเลย แล้วเงียบยาวด้วยดิประเด็นนะครับผมไม่เข้าต่อเลยทีนี้ โอ้โหคนดูเอายังไงดี <laughs> เอายังไงดีคนดูแล้ว scatter ยังไง มาอีกหรือเปล่านะครับผมมาดู ขาดหนึ่งตัวเท่านั้น แล้ว scatter มันเบรกแตกด้วยดิคนดู ไม่มีเบรกด้วย ยังไงหนึ่งตัวเท่านั้นไม่มานะครับผมเดี๋ยวถ้าหมด auto spin นี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับผมมาดู มา เรียบร้อยดอกนี้ นานๆทีจะมีไหล เรียบร้อยนะครับผมมาดูก็ อย่างที่บอกไว้นะครับผมมาดู ถ้าหมด auto spin นี้ก็เลิกเลยนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ เท่าไหร่วะพันหกร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับผมทุนสามร้อยนะคนดูก็ วันนี้แค่นี้พอแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.